สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิป random นะคะ อัปเดตพลังงานคุณแล้วก็อัปเดตพลังงานเขานะคะ หลังจากที่เราทำคลิป Twin Flame ไปแล้วเนาะคราวนี้เราก็อาจจะออกมานะคะจาก Twin Flame หรือเรื่องเนื้อคู่นะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งรู้จักกัน หรือว่ากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน หรือว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ เช่นว่าไม่รู้ว่าเป็น twin flame หรือ soulmate หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่ามี connection กับเขาค่อนข้างรุนแรงเนาะ คราวนี้นะคะ เราก็เลยดูคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบตัดไพ่ครึ่งนึงนะคะ เป็นการเปิดพลังงานเช็คว่าพลังงานคุณกับเขาณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงได้บ้างนะคะ การเช็คพลังงานก็อาจจะทำให้เรารู้นะคะ ว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไง ตัวเขาทำอะไรอยู่ความรู้สึกนึกคิดนะคะ จะได้มองเห็นว่าแนวโน้มในการที่เขาจะตัดสินใจหรือกระทำใดๆเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากพลังงานเหล่านี้ได้นะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะ ส่วนคนที่เข้ามารับชมอยู่แล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะ Welcome back นะคะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็ลองฟังกันไปก่อนนะคะอาอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะคุ้นชินเองนะคะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราตัดไพ่เนาะ เหมือนเช่นเคยนะคะ กระต่ายก็จะตัดไพ่นะ ไม่ถึงครึ่งนะคะ ประมาณนี้ เพื่อที่จะอ่านพลังงานคุณพลังงานเขานะคะ พลังงานของคุณกับเขาสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ เราจะอ่านเป็นพลังงานชายหญิงเอ่อ feminine feminine กับ masculine นะคะ พลังงานผู้หญิงผู้ชาย ซึ่งเราไม่ได้ระบุเพศ อันเนี้ยทุกคนน่าจะเข้าใจนะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็นพลังงานของคุณ แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นพลังงานของเขานะคะ หรือถ้าฟังดูแล้วเนี่ยสลับกันก็ได้นะคะ ไม่มีข้อแม้ขนาดนั้น แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ก็ต้องบอกอย่างนั้นก่อนนะคะ พลังงานในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นเปิดตัวมานะคะ คนหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของการออกไปพบปะผู้คนแล้วนะ เจอกับอะไรใหม่ๆ เปิดใจให้สิ่งใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นการหันหลังให้กับสิ่งเก่าแล้วเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ หรือกำลังจะมีการไปปาร์ตี้นะคะ ตัวคุณหรือเปล่านะ ที่กำลังจะมีการเดินทางไปงานปาร์ตี้ไปพบเจอเพื่อน หรือว่าไปร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานอะไรบางอย่างนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยดูแล้วเป็นพลังงานแบบ The Devil อะเหมือนเขาติดกำดักอยู่กับอะไรบางอย่าง เพราะกระต่ายมองเห็นคนกุมหัวตรงนี้นะคะ เปิดไพ่มาหลายครั้งก็ไม่เคยเห็นสักที แต่ว่าพอเปิดไพ่รอบนี้กลับเห็นคนนะคะ ใส่หูตรงนี้เป็นผู้ชายแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาเนี่ยโดนถูกชักใยจากเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะแทรปแล้วก็ติดกำดักอยู่กับไอ้เหล่านี้ของเหล่านี้ หรือมีการเผลอใจนะคะ หลงไหลไปกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งยั่วยุหรือเสพติดงี้ก็ได้นะ เช่นว่าติดเหล้าติดยาติดพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันเป็นลักษณะของการวนอยู่กับ สิ่งที่เขาไปกระทำมาแล้วอาจจะไม่ได้ถูกทางเท่าไหร่เนาะเปิดไพ่มาก็คนละพลังงานกันเลยจริงๆนะ คนนึงเนี่ยพร้อมที่จะออกไปสู่ดวงดาวนะคะ ออกจะไปปาร์ตี้นะ หรืออาจจะกำลังจะไปปาร์ตี้งานเนี่ยนะคะ คุณอ่ะอาจจะกำลังจะไปปาร์ตี้ของบริษัทหรือเปล่านะ เออธีมชุดขาวนะคะ เออ ก็อาจจะไปใกล้พื้นที่ที่อยู่ใกล้น้ำอะไรอย่างงี้ไหม ส่วนเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีความเครียดความกดดันนะคะ จากสิ่งที่เขาไปติดกับดักอยู่เนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ได้ หรืองานหรือชีวิตประจำวันของเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม พลังงานของเขาณตอนนี้นะ ตัวเขานะคะเป็นมังกรได้เนาะ ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าเป็นนะ ส่วนตัวคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะ ไพ่ The Judgment เนาะ คุณฝั่งคุณเนี่ยได้ไพ่ The Judgment นะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยได้ The Hangman ตัวคุณเนี่ยมี energy มีพลังงานที่กระต่ายเห็นในตอนนี้คือเหมือนเปิดใจเปิดรับนะคะ ปล่อย ปล่อยกายปล่อยใจไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้โชคชะตานำพาไป แล้วการที่คุณปล่อยแบบเนี้ยไม่ต่อต้านนะคะ ไม่สู้กลับนะ เออ ดูเหมือนกับว่าคุณจะไปได้ด้วยดีนะคะ ใน ในขณะที่เขาเนี่ยพยายามเป็นอย่างมากเนาะ กับสิ่งที่เขาตกหลุมพรางไปเนี่ย มันทำให้ชีวิตเขาหยุดชะงัก หรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะทำหรืออยากจะเอื้อมเนี่ย มันหยุดชะงักลงด้วยไพ่ The Hangman นะคะ เช่นว่าอยากจะติดต่อคุณหรือว่าอยากมาหาคุณแต่มาไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะ นี่แล้วแต่ความสัมพันธ์นะคะว่าเป็นยังไง แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยพลังงานที่ว่าเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยมีพลังงานที่ค่อนข้างแตกต่างกัน เหมือนไปกันคนละทางไม่มีจุดเชื่อมโยงนะคะ ไพ่ Eight of Cups นะคะ มีโอกาสว่าการเดินทางของคุณครั้งนี้เนี่ย เหมือนคุณจะทิ้งอะไรเก่าๆไว้เบื้องหลังเนาะ แล้วไป แล้วไปข้างหน้ากับชีวิต หรือการที่คุณเนี่ยกำลังจะเดินทางไป เอ่อ ร่วมงานปาร์ตี้ หรือเดินหน้าไปหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นแสงสว่างในชีวิตอะเหมือนคุณต้องทิ้งจำใจต้องทิ้งนะคะ กับสิ่งเก่าๆไว้ข้างหลัง อาจจะเป็นความรู้สึกที่มีให้กับเขานี่แหละเนาะ เพราะเราถามถึงพลังงานคุณพลังงานเขาอะนะคะ กระต่ายมองว่าช่วงที่คุณกำลังเดินทาง หรือช่วงที่คุณมีการหันหลังให้กับเขาเนี่ย ตัวคุณอะกำลังมุ่งหน้าไปสู่แสงสว่างหรือช่วงเวลาเช้า ซึ่งมันเป็นเวลาที่สดใสมากนะ เป็นเวลาที่นกออกมา <coughs> จากรังนะคะ ไปหาอาหารไปอะไรเงี้ย คือดูแล้วมันดูสดใส ในขณะที่เขานะคะ แฮงตัวเนาะ เป็น The Hangman ก่อนหน้านี้ การที่เขาแฮงตัวเองไว้อย่างเงี้ย มันทำให้เขาเหมือนกับไม่สามารถก้าวไปสู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของโลกใบนี้ ชีวิตเหมือนคนจมอยู่ในน้ำแล้วก็เหมือนกับ ใช้ชีวิตตอนกลางคืนตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถมีช่วงเวลาของความสดใสหรือแสงสว่าง ให้ได้อบอุ่น แต่คุณกำลังจะเดินก้าวไปสู่จุดที่เรียกว่ามันอบอุ่นในชีวิต หรือแม้กระทั่งความสุขสงบ ความอบอุ่นในใจ แต่เขาเนี่ยหนาวเหน็บอยู่กับเหมือนคนจมน้ำอ่ะเอออยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นการจมน้ำตอนกลางคืนอ่ะที่แบบมันทำให้ความรู้สึกของเขาหรือ emotion ของเขานะคะ มันเยือกเย็นมันไม่อบอุ่น แต่ก็ไปไม่ได้นะคะ เหมือนเขาโดนขังไว้ เออดูฟังดูพลังงานคือ คุณน่ะเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว แต่เขาอะยังอยู่ในโทนของโหมดที่แบบ จมดิ่งอยู่กับความรู้สึกอะอาจจะเป็นการที่เขา trap หรือเขาติดกับดักตรงนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาก็ได้นะ การที่เขาไม่ไม่ยอมพัฒนาหรือไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเขาเลือกที่จะอยู่จุดตรงนี้อะค่ะ ในขณะที่คุณเนี่ยการที่คุณทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลังหรือความรู้สึกที่มีต่อเขาหรืออดีตที่มีกับเขาไว้เบื้องหลังเนี่ยเหมือนกับว่าตัวคุณจะ ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเนาะชีวิตมี balance นะคะมี moment มากขึ้นมีสิ่งใหม่ๆให้ได้เรียนรู้หรือได้สัมผัส นะแม้แต่เนี่ยดูง่ายๆเลยสีไพ่อะคือแบบมันเป็น element สีไพ่ในแต่ละใบอะมันจะมันจะบ่งบอกถึงคุณลักษณะของเอ่อ สภาวะจิตหรือ เขาเรียกอะไรนะสิ่งแวดล้อม ภายในตัวคุณนะคะอืมเขาเรียก element เนาะเออธาตุต่างๆเนี่ยค่ะ คุณนะสัมผัสได้ทั้งแสงนะคะแสงไฟแสงแห่งความอบอุ่นจากพระอาทิตย์นะคะความเยือกเย็นคุณก็ผ่านมาแล้วแต่คุณน่ะได้สัมผัสในหลายๆจุดในขณะที่เขาเนี่ยไม่สามารถมองเห็นโลกอีกด้านหนึ่งอืมเหมือนคนที่อยู่ใน เหมือนคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะอันนี้คืออารมณ์ของเขาเลยนะคะแล้วก็ความรู้สึกของเขาณตอนนี้มันเลยทำให้คุณอะสมดุลได้มากกว่าต่อให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่เหน็บหนาวแต่คุณก็ยังมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณอะอบอุ่นได้ในขณะที่เขาไม่สามารถเลยนะอืมเหน็บหนาวยังไงก็คือเหน็บหนาวอย่างนั้นนะคะแสงสว่างไม่มา แต่จริงๆแล้วเขาก็รออยู่นะ รอช่วงเวลาของการเยียวยารอช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงรอช่วงเวลาของการที่เขาจะ take action แสดงว่าสิ่งที่เขา trap อยู่หรือติดกับดักอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของเขาเองนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะลงมือทำได้ เขามี ทุนในการที่จะทำสิ่งนั้นที่เขาต้องการ อย่างเช่นว่า ถ้าเขาต้องการที่จะมีความรักจริงๆแล้วเขาพร้อมนะเขาพร้อมที่จะไปลงทุนเพราะเขาเหมือนกับบ่มเพาะ นะคะฐานะ อะไรแบบเนี้ยเออเขามีอ่ะเขามีฐานะเป็นคนที่มีแบบมีอะไรบางอย่างแหละแต่ไม่พร้อมที่จะลงมือ เขา ปิดกั้นโอกาสของตัวเอง ด้วยการแฮงตัวเองเอาไว้นะคะ ด้วยการที่จมอยู่ เลือกที่จะจมอยู่กับจุดเดิม ในขณะที่คุณเนี่ยกล้าที่จะออกมาแล้วเดินไปข้างหน้านะคะ ดูพลังงานแตกต่างกันจริงนะ ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นสาย healing เยียวยานะคะ healer นะ เป็น เอ่อ เป็นหมอ เป็น คนที่รักษาคนอื่นได้ เป็น life coach นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นหมอดูก็ได้นะ ตัวคุณ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาติดกันสองใบเลย คือเธอ เอ่อ temperance นะคะ temperance ก็พูดถึงเรื่องของการเยียวยาอยู่แล้วเนาะ การรักษาการเยียวยา เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ สาธารณสุข เป็นอสมยังได้เลยนะ เป็นเอ่อ พยาบาลนะคะ เป็น เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคน หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือทางด้านจิตใจอย่างนี้ก็ได้ เป็นหมอดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคนอื่นเงี้ย เออ เพราะว่าเหมือนคุณจะใช้ชีวิตได้ balance คุณเยียวยาตัวเองได้ รักษาตัวเองได้ และทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณเหลือพลังงานมากพอที่จะช่วยคนอื่นได้ด้วยนะคะ คุณ connect กับจิตวิญญาณของคุณได้ แล้วคุณสามารถที่จะบอกกับคนอื่นได้อย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะไปทำช่อง YouTube อย่างนี้ก็ได้เนาะ เล่าเรื่องราวประสบการณ์ให้ที่ตัวเองเคยผ่านมา แล้วก็ how to ในการ move on อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เออ คนอื่นก็ได้ ได้ประโยชน์จากการที่คุณไปแชร์เรื่องราวเหล่านี้ ให้ได้ข้อคิดหรือได้ให้มุมมองอะไรเงี้ย ในขณะที่เขาเนี่ยไม่ยอมขยับเขยื้อนทำอะไรเลย ทั้งที่จริงๆเขาต้นทุน ต้นทุนเขามาดีนะ คนคนนี้อาจจะเกิดมาจากครอบครัวที่มีฐานะอยู่แล้วนะคะ แต่ดูแล้วเป็น เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ดูฟุ้งเฟ้อหรือว่าอวดร่ำอวดรวย แต่เป็นคนที่พ่อแม่มีฐานะมั่นคงที่ดีปลูกมาไว้ให้ มันเลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะชะล่าใจ เพราะอาจจะไม่เคยเจอปัญหา แล้วก็ไม่เคยแก้ไขปัญหา และณตอนนี้ปัญหาที่เขากำลังเจอคือปัญหากับตัวเอง เขาเลยไม่รู้จะหาหนทางยังไงนะคะ ต่อให้ทรัพย์สมบัติที่มีนะ มรดกที่พ่อแม่ตกทอดมาให้ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการเจริญทาง เอ่อ เจริญทางจิตใจ เจริญทางด้านปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขาเองอะ กำลังพิจารณาอยู่ อืม เนาะ ว่าตัวเองเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แล้วเขาจะผ่านมันไปได้ยังไง แล้วก็เอาแต่รอเวลานะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ก็ได้ หรือจริงๆเขาอาจจะไม่เคยเจอคนอย่างคุณ ไม่เคยเจอปัญหาที่เจอกับคุณก็ได้ มันเลยทำให้เขาต้องใช้เวลานาน เป็นแบบเจ็ดเหรียญ หรือรอเวลานะคะ เพื่อที่จะ มั่นใจว่าเออเนี้ยใช่แล้วนะคะ เขาถึงจะกล้าลงทุน อ่ะ ไพ่เริ่มดีแล้วนะ สีไพ่เขาเริ่มมาดีแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเริ่มมีการคิดแล้วแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่าเขาเนี่ยเงียบหายไปนานนะ ถ้าเขาเงียบหายหน้า หาย อ่า หายหน้าไปนะคะ ใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้เยอะอะไรเงี้ย เออเหมือน ในช่วงเนี้ยเขาน่าจะนะคะเข้าหา เข้าหาแสงสว่างที่เรียกว่าธรรมะงี้ก็ได้นะหรือไปฟังไลฟ์โค้ชหรือจริงๆเขาได้รับแสงนั้นจากคุณนั่นแหละนะคะถ้าคุณยิ่งเป็นคนที่มีคอนเทนต์นะเป็นคนที่ดูดวงได้หรือคุณอาจจะพูดอะไรบางอย่างนะคะช่วยทำให้เขาเนี่ยคิดได้ก็ได้นะเออเพราะดูเหมือนเขาแบบได้ไพ่ The Hierophant อะคือเหมือนเขาแบบ ตื่นรู้อะไรบางอย่างในไพ่ใบนี้นะคะแต่ปกติเนี่ยไพ่ The Hierophant ถ้าขึ้นมาตามมาด้วยไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเหมือนจริงๆแล้วเขาอะ กำลังมีพิธีการมีงานแต่งมีอะไรอย่างนี้กำลังจะไปเข้าพิธีอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าแต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้ตั้งแต่ไพ่ที่เปิดมาคือมันไม่ได้มีลักษณะแนวโน้มแบบนั้นกระต่ายก็เลยคิดว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะได้ตื่นรู้จากอะไรบางอย่างหรือกำลัง เชื่อนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณหรือ เชื่อในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะเชื่อเออเพราะมันมันมาตั้งแต่ไพ่ The Devil คือเขาเหมือนกับตอนแรกเขาเหมือนมีความกล้าดีอะที่จะไปเผชิญหรือทำอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าไม่มีอะไรทำเขาได้แล้วเขาก็ไปลองแล้วสุดท้ายเขาก็ติดแงกอยู่กับสิ่งนั้นแล้วมันทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ของ เอ่อเวรกรรมงี้ก็ได้ณตอนนี้เหมือนเขามีความเชื่อที่เปลี่ยนไปพอเขาเชื่อที่เปลี่ยนไปเห็นไหมเข้ามาพึ่งพิงทางธรรมหรือเชื่อในเรื่องกรรมมันเลยทำให้สี เห็นไหมคะสีไพ่เปลี่ยนไปมันดูสว่างขึ้นดูอบอุ่นขึ้นอืม มันเป็นความอบอุ่นจากภายในไงเออในขณะที่คุณเนี่ยรับทุก element นะคะเห็นว่า จะเห็นได้จากสีไพ่ที่ลงมาเนาะมันก็ต่างกันนะคะ ไพ่สามดาบนะคะแล้วก็ ไพ่ หนึ่งดาบ เอ่อหนึ่งไม้เท้านะคะ เอ่อพลังงานที่เปิดได้นะคะตัวคุณกับตัวเขานะมีความ จริงๆเนี่ย ต่อให้คุณอะมองเห็นอะไรที่มันชัดเจนใช่ไหม คุณเข้าใจคุณชัดเจนแต่ว่าลึกๆแล้วในใจคุณยังรู้สึกเจ็บปวดจากสิ่งที่เขาเคยทิ้งเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะในขณะที่เขาเนี่ยพอเห็นคุณใช่ไหมคะ มีสิ่งที่เหนือออกไปหรือต่างออกไปแล้วเนี่ยตัวเขาก็มองว่าเออเขาควรจะเดินเดินทางนั้นเหมือนกับคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเนาะ อืมไพ่ Knight of Pentacles นะคะแล้วก็ไพ่ Seven of Cups นะคะ Knight of Pentacle ตัวคุณอะเป็นคนที่จะต้องดูแลคนอื่นเนาะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานหรือหน้าที่ เช่นว่าการช่วยเหลือคนอื่น ในเรื่องของเอ่อจิตวิญญาณหรือ การเยียวยาคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยกายภาพเนี่ยคุณอาจจะมีคนที่คุณจะต้องดูแลอยู่แล้วนะคะ เช่นว่าคุณคุณอาจจะมีลูกนะคะ คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ หรือว่าดูแลคนที่บ้าน ดูแลน้องหมานะคะ ดูแล ดูแล household อะส่วนต่างๆในบ้านอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้คุณอะ ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกได้มากนะคะ ต่อให้คุณรู้สึกจะเจ็บข้างในก็ช่าง คุณก็ยังต้องทำหน้านิ่ง ไม่มีใครรู้หรือว่าเปิดเผยในสิ่งที่คุณเจ็บปวดได้นะ เออ คุณจำเป็นที่จะต้องเก็บมันไว้นะคะ ในฝั่งของเขาเนี่ย พอที่เขานะคะ ได้คิดแล้วเนี่ย เริ่มมีการวางแผนหรือเริ่มต้นได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ย หรือว่ามีไอเดียที่จะต้องต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย พอเขาลงมือปุ๊บนะคะ มันเหมือนกับสิ่งต่างๆวิ่งเข้ามาให้เขาได้เลือกอะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบคิดหรือว่าครีเอทีฟนี้ก็ได้เนาะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออเขาเขามี passion ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ไปเลือกนะคะ เลือกทำในสิ่งที่เขาควรจะทำได้แล้ว เออ มันมีไอเดียหลุดเข้ามา หรือเป็นช่วงของการหลงทางอยู่ก็ได้นะ ยังมองไม่เห็นชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยเก่งในด้านไหน หรือว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ย เป็นคนไหนในเจ็ดถ้วยนี้ กำลังหา personality ของตัวเอง หรือว่ากำลังหาเส้นทางของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ก็แต่มองว่าอาจจะเป็นทางเลือกก็ได้แหละ อาจจะเป็นงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหรือว่ามีคนเข้ามาให้เขาได้เลือกอย่างนี้ก็ได้นะ ตัวคุณเนี่ยนะคะไพ่ขึ้นขึ้นลงลงก็แต่ว่าตัวคุณเป็นช่วงของการที่เรียนรู้ที่จะ เอ่อเยียวยาตัวเอง เหมือนกัน แล้วก็มีหลาย ๆ ครั้งที่มัน challenge คุณเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือแม้กระทั่งความการอกหักจากเขาในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ตัวคุณก็เลยเหมือนกับว่า มันมีช่วงที่จะต้อง เขาเรียกอะไรขึ้นขึ้นลงลงเออกับตัวเองอยู่นะคะ มีความสับสนหรือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ เขาส่งผ่านมาถึงคุณก็ได้ เพราะดูแล้วไพ่ ไพ่เอ่อเลเวลนี้เนี่ย คุณกับเขาความรู้สึกไม่ได้ต่างกันเลย คนนึงเป็น Two of Swords คนนึงเป็น Nine of Swords ตัวเขานะคะคิด ต่อให้ณตอนนี้เนี่ยมีทางเลือกหรือตัวเลือกอะไรเข้ามาก็ช่าง แต่คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ panic นิดนึงในสิ่งที่เข้ามา เพราะไม่แน่ใจว่าจะเลือกไปทางไหน ถ้าเลือกแล้วผิดล่ะจะเป็นยังไง เออ อันนี้คือทำยิ่งทำให้เขารู้สึก panic ตัวคุณเองก็เหมือนกัน แต่คุณแค่ ลังเลใจว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นนะคะ ดูเหมือนพลังงานนะตอนนี้เลเวลนี้เนี่ย ดูเหมือนคุณกับเขาจะเอ่อไม่ค่อยชัดเจนกันทั้งคู่ในเรื่องของความคิดเนาะตีเรื่องของความคิดตีกันอยู่นะคะ Five of Pentacle โอ้ ได้ไพ่คล้ายๆกันเลยเนาะ คนหนึงเป็น Five of Pentacle แล้วก็คนหนึงเป็น Three of Pentacle นะคะ คุณน่ะ เป็นคนที่ ชอบที่จะตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งคุณก็ตัดสินใจแล้วก็รู้สึกว่าไปเคว้งคว้างเอง ส่วนตัวเขาเนี่ย เวลาที่มีความรู้สึกเครียดแบบนี้นะคะ ตัวเขาก็จะเอาตัวเองเนี่ยออกไปข้างนอก แล้วก็ไปจดจ่อที่งาน ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย อืม ดูพลังงานก็เหมือนจะคล้าย แต่ก็ไม่คล้ายเท่าไหร่นะทุกคน อืม ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ย คุณกับเขาเนี่ย ทั้งคู่เป็นยังไงนะคะ กระต่ายก็มองว่าตัวคุณเนี่ย ต่อให้มันจะมี challenge นะคะ มี เอ่อ อุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกนะคะ กับความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยนะคะ คุณก็ยังจะต้องดำเนิน ดำเนินชีวิตต่อไป แล้วก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ passion ในการที่จะดำเนินชีวิตด้วย ต่อให้วันนี้คุณหงุดหงิดมากแค่ไหน คุณก็จะวนกลับมาทำงาน เออ ประมาณนั้น คือคุณจะแบบไม่หงุดหงิดแล้วก็แบบหนีไปเที่ยว คือคุณจะไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องเป็นผู้นำให้กับคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะหนีไปเนี่ย เป็นเหมือนไพ่ห้าเหรียญเนี่ย อย่างดีคุณก็ทำได้แค่ปิดห้องล็อกตัวเองเอาไว้ ร้องไห้ แล้วก็เดินออกมา แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อ ในขณะที่เขาเนี่ยเครียด แต่จริงๆเขาก็เป็นคนที่เหมือนจะไม่แสดงออกเหมือนกันนะ เครียดลึกๆในใจ แต่เขาจะมีวิธีการระบายความเครียดของเขาในเวอื่นๆเงี้ยค่ะ อาจจะออกไปเจอเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอะเป็นคนที่มีเพื่อนนะ แต่คุณจะไม่เล่าเรื่องทุกเรื่องให้เพื่อนฟัง เพราะภาพลักษณ์ของคุณคือการเป็นผู้นำ การเป็นผู้ที่ดูแล เพราะฉะนั้นคุณจะมาเจอปัญหาเองเนี่ย เหมือนคุณจะไม่อยากให้ใครเห็นภาพนั้น คุณก็เลยเก็บปัญหาหรืออารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบมันเคว้ง มัน มันว้าเหว่อะไว้คนเดียว แล้วก็สิ่งที่แสดงออกมาได้ก็คือการมี passion นะคะ การที่เห็นทำทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณเนี่ยมีความสุขดี อืม เนี่ย อันนี้คือตัวคุณ ส่วนตัวเขาเนี่ยออกไปหาคนอื่นก็จริงนะ แต่ใจลึกๆข้างในเนี่ยคิดถึงในเรื่องระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นการเอาตัวเองออกไปเพื่อที่จะไม่ให้เหงา แต่ไปอยู่ณจุดตรงนั้นก็ยังคิดถึงคุณอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเขาก็คิดถึงนะคะ คนคนนี้นะ อ่ะ มาดูกันด้วยไพ่ อืม คุณอาจจะคุยกับชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเปล่านะ เป็นธาตุน้ำได้ มิถุนได้นะคะ ตัวคุณเองก็เป็นธาตุลมเหมือนกัน คุณอะทริกกี้พลังงานของตัวเองมากนะคะ อย่างที่บอกคือ คุณรู้สึกอย่างหนึ่ง แต่คุณก็สามารถที่จะแสดงออก เอ่อ อีกเวหนึ่งได้เช่นกัน แล้วก็ออกไปเจอโลกภายนอก เพราะคุณรู้ว่าโลกภายนอกอ่ะ มันไม่ได้ใจดีกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะเป็นคนดี เป็นคนมองโลกให้มันสวยงาม หรือเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ปลอดภัยนักกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณ คุณ คุณก็จะเป็นคนที่เลือกที่จะลงมือก่อน ก่อนที่คนอื่นจะลงมือกับคุณนะ เออ คุณก็มี เวนี้เหมือนกันเนาะแต่กระต่ายมองว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่จะไป cheating หรือว่าจะไปอะไรยังไงนะแต่กระต่ายมองว่าคุณน่าจะมองเห็นสัญญาณที่อันตรายถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นสัญญาณอันตรายคุณพร้อมที่จะตัดหรือลงมือก่อนนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่ามันเริ่มไม่อันตรายคุณก็จะต้องเป็นคนที่จัดการก่อนนั่นเองนะคะในขณะที่เขาเนี่ยเวลาที่เขามองมาที่คุณอ่ะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ เขาไว้ใจที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นคนนี้แหละนะคะที่เขามีใจให้ เลือกแล้วในใจนั่นเองนะคะแต่คุณอ่ะดูเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาแล้วคุณก็พร้อมตัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะเออคุณแบบคุณเป็นได้หลายอย่างมากเลยในขณะที่เขาแบบเริ่มชัดเจนกับตัวเองว่าเออเขามั่นคงกับคุณนะ เขาอยากจะใช้เวลากับคุณมีความเป็นไปได้นะคุณกับเขานี่คืออยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างยังมั่นคงต่อกัน ในทุกครั้งที่เขารู้สึกถึงคุณคุณก็รู้สึกถึงเขาคุณบางครั้งคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ มาดีดอะอืมคิดถึงเขานึกถึงเขาอะไรเงี้ยในขณะที่คุณเดินทางคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางก็ได้ ในขณะที่คุณเดินทางคุณไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือว่าเดินทางไกลอะไรเงี้ยคุณก็ยังมีเขาอยู่ในใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้นั่งคิดถึงแบบนี้เหมือนที่เขาเป็น นะคะตัวเขาก็ยังมั่นคงเสมอกับคุณอยากจะใช้เวลากับคุณหรืออยากจะเจอคุณก็ได้ หรือใจคนทั้งคู่อยากจะมีการเดินทางแล้วก็อยากจะมาเจอกันใช้เวลาร่วมกันนี้ก็ได้นะอันที่จริงนะคะ กระต่ายอ่านไพ่งงไปหรือเปล่านะมีคนมากวนก็เลยแบบสติแตกไปเลยนะ เอออ่ะ ตัวคุณนะคะพยายามพาตัวเองไปในจุดที่เรียกว่ามันหลุดพ้นแล้วก็เป็นอิสรภาพไม่ว่าจะเป็นเอ่อ กรอบของสังคมความคิดของคนอื่นที่มีผลต่อคุณหรือคำสั่งของคนอื่นเนี่ยค่ะคุณคุณเป็นคนที่พยายามที่จะเรียนรู้จากสิ่งต่างๆ แล้วก็นำพาตัวเองไปสู่อิสรภาพตรงนั้นอันนี้คือน่าจะเป็นสิ่งที่คุณมุ่งมั่นนะคะตั้งใจเอาไว้หรือคุณอาจจะทำใจไว้ก็ได้ว่าการที่ไม่มีคู่ คุณก็จะอยู่ให้มีความสุขที่สุดอะไรประมาณนี้เออมันเป็นลักษณะของความ ความเข้มแข็งที่อยู่ในรูปร่างที่มันบอบบางแบบนี้ค่ะเออแต่มองเห็นประมาณนั้นส่วนตัวเขาเนี่ย ยังอยู่ในความคิดแล้วก็ความรู้สึก อืมจริงๆแล้วทั้งคู่เป็นคนที่ชอบอิสระนะเป็นคนที่รักอิสระเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนที่รักอิสระ ในคนละรูปแบบ คุณเป็นคนที่รักอิสระในลักษณะที่ว่าจะมาขังให้คุณอยู่ในห้องหรือทำอะไรอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้คุณชอบที่จะไปเผชิญโลกไปเจอโน่นเจอนี่หรือไปมาจะไปจะมามันแบบแล้วแต่เรื่องของคุณเลยอะไรเงี้ยคุณจะไม่ไม่ยอมให้ใครมาตีกรอบ กับคุณได้ง่ายๆนะคะ ส่วนเขาเนี่ยเป็นคนที่มีอิสระทางด้านของความคิด เพราะเป็นคนที่มีเหตุมีผลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามที่คนอื่นจะเอามาอ้างหรือมาพูดกับเขาเนี่ย เขารับฟังนะ แต่ถามว่าเขาเชื่อไหมก็แต่ว่าเขาไม่เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็จะต้องทำงานกับความคิดของตัวเองค่อนข้างมาก เพราะบางครั้งความคิดของเขาก็นำพาไปสู่จุดที่อาจจะไปตกเหวได้ ในขณะที่คุณเหมือนกัน ถ้ามีความอิสระมากนะคะ ถ้าไม่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังตัวคุณเองก็อาจจะไปเจอสิ่งที่มันเป็นอันตรายหรือมีความเสี่ยงในชีวิตได้เหมือนกัน คุณสองคนเป็นคนที่คล้ายๆกันนะ ก็แต่ว่านะคะ เป็นความคล้ายที่ไม่คล้ายอะ เหมือนที่ฝรั่งบอก same same but different อะ เออ เหมือนเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันมีความแตกต่างอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขา หรือเป็นจุดที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ยังไม่ได้มีการมาเผชิญหน้าก็ได้ แต่ก็ยังระลึกถึงแล้วก็คิดถึงกันอยู่เสมอนะคะ นั่นแหละ อย่างที่บอกคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การที่คุณกับเขาเนี่ย ความที่มันเหมือนกันแต่แตกต่างกันเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณกับเขาต้องแยกห่าง แต่ในคราเดียวกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยยังอยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังอยู่ในความคิดของกันและกันอยู่นะคะ พลังงานมันยังแบบมีความเชื่อมโยงกันได้อยู่ ต่อให้ทางกายภาพเนี่ยดูเหมือนกับยังไม่ได้มาเจอกัน หรือว่ายังไม่ได้มีการรียูเนียนอะ แต่กระต่ายว่าคุณทั้งคู่ก็ยังมีความคิดถึงกันเนาะ ต่างเหมือนกับต่างคนก็ต่างไปเติบโตอะค่ะ เออ ก็อาจจะเป็น เอ่อ การเดินทางหนึ่งของคู่ที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเนื้อคู่โซเมตนะคะ ก็ลองดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็อย่างที่บอกเป็นคลิปที่เช็คพลังงาน ก็เราก็มาเช็คดูว่าช่วงนี้เขาคิดยังไงประมาณไหน พลังงานเขาเป็นยังไงแค่นั้นเองนะคะ ก็มีโอกาสสูงอยู่นะว่าคุณกับเขาเนี่ยนะ อนาคตก็อาจจะได้วนกลับมาเจอกันอีก เป็นในลักษณะแบบหกเหรียญ หรือจริงๆก็อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้ว เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละมุมเฉยๆหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวกระต่ายเปิดไพ่ ไพ่คิวปิดให้นะคะ ว่าไพ่คิวปิดเนี่ยอยากบอกหรือว่าแนะนำอะไรเกี่ยวกับ การอ่านในครั้งนี้คลิปนี้ค่ะ ไพ่ The Cupid อยากจะแนะนำอะไรบ้าง ขอไพ่ The Cupid หน่อยค่ะ โอ้ redirect your thought นะคะ Focus on what you want ให้โฟกัส ให้มุ่งเป้าไปที่สิ่งที่คุณต้องการเป็นหลักนะคะ แล้วเดี๋ยวชีวิตจะนำพาไปเอง Put yourself first อ่ะ ใช่เลย คุณทั้งคู่เหมือนมาถูกทางแล้วแหละ ต่างคนก็ต่างไปเจอปัญหา ต่างคนก็ไปต่างไปเจออุปสรรค หรือนะตอนนี้ก็กำลังเจออุปสรรคอยู่ก็ได้ ต่างคนจะต้องต่างทำงานในตัวตนของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ bring out ออกมาเป็นตัวตนที่ดีที่สุด เป็นคุณที่สุด มั่นใจที่สุด นั่นแหละ ถึงจะสามารถที่จะไปครองคู่เนาะ ประคับประคองกันได้ ถ้าคนนึงอ่อนแอ คนนึงก็สามารถประคับประคองกันได้ในช่วงเวลานึง อีกคนนึง เอ่อ เจ็บไข้ คนนึงก็สามารถประคับประคอง เป็นตัวแทนเยียวยารักษากันได้ ในโมเมนต์หนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนทั้งคู่ พูดตรงๆ ต้องมีดีกันทั้งคู่ ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้มีดีแล้วหรือยัง ถ้ายังนะคะ ไปฝึกทักษะตัวเอง เป็นคนที่ดีขึ้น เพราะเพื่อมาวันหนึ่งเนี่ย เราจะได้ไม่เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ตัวถ่วงของเขา อืม หรือเขาไม่ได้มาเป็นตัวถ่วงของเรา อืม แบบนี้เลยตรงๆนะคะ เราต้องเป็น best version ของเราก่อน อันนั้นแหละมันถึงจะไป attract หรือว่าไปดึงดูดคนอื่นได้ แล้วก็ทำให้มีพลังงานที่มันสมดุลแล้วก็ไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยยาวๆนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาแล้วกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ